สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใส่แรงงาน เพราะว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขๆ วันมันลำๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรง มื้อนี้ลุงอ้วนสิเดินทางไปเปิดราคางัวราคาควายให้พี่น้องผู้เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย มาพ้อพี่น้องไทบ้านหนองหอยห้วยคูบ้านลุงอ้วนนี่ละ เพิ่นกำลังปลูกมัน กำลังกู้มัน พี่ละอยู่โคกอยู่ป่า โซนทางบ้านของขันโพธิ์ศรีพี่ละพี่น้อง ว่าเป็นไทบ้านได้มาปลูกมันอยู่แถวเดียวท่าน คือปลูกคักปลูกแน่แต่ว่า ว่าเป็นบ้าน ว่ามันเป็นบ้านเจ้าของพี่น้อง โอ้ เพิ่นรถกำลังกู้มัน เอาเบิ่งหัวมันเหมือนกันนะ ถามข่าว ถามข่าวก่อนนะ โอ้ พ่อใหญ่สายตัวนี้ พ่อใหญ่สาย บ้านหนองหอย หมู่ 8 ตำบลนาหนัง โพนพิสัย หนองคาย พ่อใหญ่สาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ น้องลุงมา เห็นวานไทบ้านได้สนุกเว้ย ยังอยู่ตัวเนี่ย
โอ้ย อีกโดน
ฮะ
ลำบากอีกโดน
ลำบากอีกโดน โอ้ย วานผู้ใดสนุกเว้ย โอ้ย ลุกขึ้นกันนะ เป็นหุ่นยังไงหน้าตายังไงเลย
คือเก่าตัวหุ่น
ฮะ
คือเก่า
โอ้ อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮง
ร่ำรวยร่ำซ้ำปลูกมันหลายไปเนี่ย
เอ้ย
ฮะ
ของหลานสาวหลานเขย
โอ้ มาซอยเขาบ่
ซอยเขาสิ
คอยวันเฮยเหรอมาซอยเขา
โอ้ย บ่ทันมาซอย <laughs> ซอยตั้งแต่ยี่แห้งก็โดนแล้ว
ว่า
แล้วแต่จะให้บ่ให้
เออ แล้วแต่จะให้บ่ให้ ซอยลูกซอยหลานไป
แก่ไปแน่
โอ้ เป็นหัวดีตัวล่ะ
ใช่ไงอยู่
มันอีหยัง ฮู้จักนำเขาบ่ได้ พันธุ์หยังเนี่ย
พันธุ์อีหยังดอก มันหลายพันธุ์โพดเว้ย
เออ โอ้ คนงานจักคนเนี่ย สอง สาม
สอง สาม สี่นี่ละ
เออ
สามใต้มีสักสองอยู่ มีสามคนละ
เขาปลูกหลายปานใด เป็นปีนี้จักไร่ ฮู้จักเขาบ่
บ่ มันไปเรื่อยๆ
ฮะ
บ้านดงเขาก็ปลูกอยู่แถวได้แน่เว้ย
โอ้
เขาเช่านี่พี่น้องเขาปลูก ปลูกอ้อยพร้อม ปลูกมันพร้อม
เออ เขาได้หลายแต่ละปีเนาะ
เว้ย เขาก็ได้แล้ว
เขาปลูกอ้อยปลูกมัน
รถก็รถเจ้าของบ่ได้จ้าง
เออ
คนงานก็คนงานเจ้าของ
คนงานก็คนงานเจ้าของ
เออ
<laughs> ได้แก้ไปแล้วมือเนี่ย
แก่แล้ว
แก้แล้วว้าย
บ่พลาด บ่พลาดดอกเขาแจ้งขึ้นมาน่ะ
ฮะ
บ่พลาดเขาแจ้งขึ้นมาน่ะ
ว่าเอาสักวันเต
เอาสักวัน ว่าเอานี้ก็ต้อง 10 บาท
โอ้ คูโบต้า
มันบ่ได้
L4018 ST ตัวนี้ เออ
ดินมันแน่น มันบ่จากซีน
มันสบายเนาะซุมื้อเนาะ การเก็บกู้เก็บเกี่ยว
ก็คือถ้าเฮาเป็นหนุ่ม
เออ ตะกี้ใส่บักจกขุดเอา
จกขุดเอา
กันแหกแรกไปนี่มึงเรียบร้อย
มือโพง มือโพง
อันนี้ใส่รถไถรถเครื่องทุ่นแรง โอ้ เขาท่าเว้ยเนาะ
ดีอยู่ พัฒนาเติบ
ขับไปนำเขาบ่รถนี่
บ่เป็นจักอย่าง เป็นจักรยานพอได้อยู่
เออ ว่ามันไปเฮ็ดงานก่อสร้างคือเก่า
มันเซาโดนหลาย มันขาดสาขา ขาดหน่วยงานที่สิไป
เออ ไปบ่ได้แล้วซุมื้อติ
แต่ไปก็เฮ็ดได้คือเก่า
เฮ็ดได้อยู่ ยังหันซื้อดินข่าวว่าบ่อยู่ดีไม่แห้งซะดอก
เออ
<laughs>
น้ำเมามันหลาย
น้ำเมาหลาย
เออ
ห้วยก็ลดได้แม่ล่ะ
ตับกำลังเริ่มแข็ง ปอดลาย
ห้วย
กระเพาะซอด สามอย่าง
โอ้ บ่หลายอย่างแท้
หลายอย่าง
โอ้ บ่ตายคือเก่า
บ่ สี่ห้ารอบที่เป็น บ่ แต่ว่าบักลมช่วยหืดหลาย
เออ
พี่เพชรนั่นเอิ้นเพชร
เออ
บ่ตายดอกลูกพี่นั่น
เออ
เพราะว่าสี่ห้างวดแล้วเจ้า ถ้าบักลม บักลมก็หนัก แต่ว่าบ่เป็นหยัง
บ่ทันถึงว่างถึงข้าวบ่เป็นหยังดอก
แต่ว่าตอนเป็นหนึ่งอะขลำอยู่
ว่า
ออกมาจากโรงพยาบาลบ่เกิน 2 มื้อดอก
เออ
คำว่าเร็วๆโลด
<laughs>
แต่ว่าตอนเป็นนู่นอยู่เรา
โอ้ เดี๋ยวนี้ก็เซาแล้ว เลิกแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็กินแล้ว
ว้าย
นั่งเซาอยู่เฮียนเสียวลี่อะ
เอ้ย แต่มันนั่นหมอเขาห้ามก็เซาได้ไหม
ไม่ มันบ่เซาดอกคน
ฮะ
มันเซาบ่ได้ดอกคนว่า
คือเซาบ่ได้ มันเป็นจังได๋
บักลมก็เซาบ่ได้ ไอ้เอ็นเฮานี่ก็เสร็จบักก้องดองแล้วเนาะ
เออ
หมอห้าม แต่ว่าพอตอนเราออกจากโรงพยาบาลมื้อนี้ ยามมื้อมาฮอดบ้านเราก็ย่างไปเฮียนเสียวลี่โลด
เออ
พอเราบ่เบรกเจ้าของจักหน่อย อันนี้เบรกเป็นเดือน 2 เดือนอยู่
ว่า
คันมาจากหมอคือว่าเบรก เบรกจนแข็งแรง
เออ แวะมาเบิ่งการเก็บกู้เก็บเกี่ยว เกษตรกรเมื่อเพิ่นปลูกมันพี่น้องเอ้ย ไทบ้านลุงอ้วนนี่ล่ะ ว่ามันไทบ้านไหนมาปลูกมันแถวนี้ก็ปลูกคักปลูกแน่แถวว่าสะดอก เซาที่เพิ่นบ่เนี่ยลุง
เซาที่
โอ้ เซาที่เพิ่น
ที่แปลงนี้มันของไผบ่รู้ดอก
เซาเพิ่นหลายหลายปานใดล่ะ ค่าเซา
แต่ก่อนมันไร่ละพัน ปีนี้ได้ยินเขาว่า 1,200 แต่ว่าเขาพี่น้องกันก็อาจสิพัน
อ๋อ โอ้ ปีกาย 1,100
1,100
ปีนี้มันถืกก็ถือว่าลงอยู่ ขึ้นซ้ำเก่ามาคือจะขึ้น
อาจสิซ้ำเก่า
เออ โอ้ หลายไปได้หลายปีนี่ ได้หลายไปได้แล้วจักตัน
หญ้ามันหลาย ดินมันก็แก่น มันบ่จะปีน มันจะดึงยาก มันบ่คือดินดง ดินดงทราย ดินดงเส้น เป็นดินทราย มันก็ง่าย อันนี้มันเป็นดินโคก หัวก็มีถือว่าดี นี่ถือว่าดีนี่ เอานี่มันได้หลายกิโลอยู่ มันมาผิดอย่างเดียวว่าฝนมันดีเกินไปโพด มันจากเน่า
ว่ามันน่าจะเน่าบ่เนี่ย
โอ้ย มันเน่าตัว
ดึงหัวนี่เงานี่ขึ้นมึงดู ใหญ่สาย
ก็บ่เน่าดอก แต่ว่าลังเงานี่มันเน่าจนสิบ่ได้ เพราะฝนมันบ่ขาดระยะเด้ ความเน่าของมัน
โอ้ มันเน่าเนาะ
มันสิเป็นจังซี่ อันนี้มันเป็นดงนี่ ดงเส้นไป
ฮะ
ไปเอาดูกมันนำจังใดปีกายนี่ หัวมันก็รุ่นนี้นะ ดงเส้นเนาะ
เออ
รุ่นนี้
โอ้
ลำนี่บ่เป็นหยังดอกลำ
มันจากดงหลาย น้ำฝนแช่บ่เหรอ น้ำแช่บ่แถวนี้
มันบ่ถือกับฝนนี่ มันมักแล้งเพิ่นนี่ ตกแน่บ่ตกแน่แบบนั้น มาเลียดมือคือปีนี้ โอ้
โอ้ ยังมีแฮงขยันดึงเอามันนี่ดอกเว้ย
ได้แน่
<laughs> ซอยเขาแล้วแต่เขาสิให้
เออ
แต่ว่าขวดเดี๋ยวบ่ขาดจักเทื่อ
โอ้ย
ฮะ
มีเงินนี่คือว่าใส่ส่งงามมา
ว้าย
มื้อนี้บ่มีเงิน
อันนั้นหมอเขาบอกลดละก็เพิ่นบอกลดละก็ลดละได้ไหมหัวหน้าเอ้ย
มันลดยาก
ฮะ
มันลดยาก เฮ็ดไปเสริมไปนะ
ฮะ
เฮ็ดไปเสริมไป
ว่า ว้าย โอ้
เอามาแต่ไหนเด้
เอามาแต่ไหน
14 ปีเริ่ม
บ่ยอมขาดทุนเลยตัวนี้
บ่
โอ้ ลงทุนมาหลายแล้ว
บักลมก็ว่าลงทุนหลายแล้วลูกพี่เพชร
<laughs>
ขาดทุนเจ้า คันเจ้าบ่กินต่อไป
เออ ขาดทุนเลย
ขาดทุนเลย
เออ
นี่เด้ เงาที่มันเสียหลายเป็นแบบนี้
โอ้ มันเสียน้ำ
เออ มันน่าสิได้
มันเน่าเนาะ เพราะว่าปีนี้ปัญหามันกัน คือว่าฝนมันบ่ขาดตั้งจักเทื่อทั้งเฮาบาดนี้
อีหลี
คันสิไปก็ไปจุดปุดโลด
คันสิไปก็ไปเลย
บาดนี้แห้งแล้งหลายบาดนี้ยามนี้บาดนี้ แต่ว่าช่วงนั้นตกบ่มีมื้อหยุดเลย
บ่ มีช่วงหนึ่งอยู่ตกบ่มี
โอ้ อันซุมนี้ก็บ่ ก็เน่า โอ้ เน่าหลายตัวอยู่เนาะ
เน่าหลายอยู่ สรุปแล้วเบิดแปลงนี่คือว่าเน่าหลายตัน
เน่ามันเน่า สรุปแล้วนี่มันเสียไปนี่ 30-40 เปอร์เซ็นต์นี่เนาะ
อย่างน้อยก็
30 เปอร์เซ็นต์เสีย
30 เปอร์เซ็นต์
เออ
หรือน้อยที่สุดก็คือ 20
เออ เพราะว่าเงาหนึ่งเงาหนึ่งมันเสียไปสามสี่หัวพุ้นไหม มันเน่าไหม โอ้ เซาเขาเจ้าไร่ละพันเตี้ย ของทุกปีน่ะ
ถ้าในฐานะพี่น้อง
ฮะ
แต่ว่าปีนี้บ่ได้ถามมันดอก อ๋อ ว่ามันเซาไร่ละเท่าไหร่ แต่ได้มาปลูกซอย
เขาเอาไปจักตันแล้วนี่ ฮู้จักนำเขาบ่
บ่ มันเอาไปหลายเที่ยวแล้วล่ะ
ว่า
อยู่ทางหน้าก็มี
อยู่ โอ้ ทางใกล้ๆ อ้อยนี่แล้วเบิดแล้วติอ้อย
อ้อยนี่คือสิแล้วแล้วล่ะ
เอาทั้งอ้อยทั้งมันเนาะ
เอาทั้งอ้อยทั้งมัน
โอ้ เขาเจ้า
ใครอยู่ว่าเอาปอพร้อม
<laughs> ซุมื้อมีบ่ล่ะคนปลูกปอซุมื้อนี่
มันยากโพด คนเซาแล้ว
เออ
จักตัดมาแล้วเอาใส่รถไปแก่ไปห้วยพุ้นเนาะ ไปเฮ็ด
ภาพบรรยากาศพี่น้อง
โอ้ย
พี่น้องเกษตรกรผู้เพิ่นปลูกมัน ลุงอ้วนผ่านมา ก็จะไปเยี่ยมยามพี่น้องผู้เพิ่นเลี้ยงงัว เปิดราคางัวเพิ่นบ่ทันได้ฮอดอยู่ บ่ฮอดพ่อใหญ่สาย บ้านเดียวกันก็เลยอดจอดถามข่าวบ่ได้ เห็นเพิ่นบ่อยู่ดีมีแฮงช่วงหนึ่ง ว่ามันผู้ใดมันไม่ใกล้ข่อยยังอยู่ดอก <laughs> ว่าไปดอกเตี้ย
ไปง่ายดอก
เออ เขาเอิ้นทนอยู่หรืออยู่ทนลูกพี่เนี่ย
โอ้ย
ฮะ
อยู่ทนมาบ่
<laughs> อยู่ทนเตี้ย
บ่ไป
เออ บ่ไปง่ายดอก อยู่ดีมีแฮง ร่างกายแข็งแรงอยู่ เออ ดึงหัวเหง้ามันทวนๆ อยู่ปานนี้สิไปจังไดเนาะ
โอ้ย
เออ แต่ว่าคันน้ำเมาน่ะก็อย่าเอา นั่นเอาพอประมาณ
พอประมาณละ
เออ ให้เอาพอประมาณ บ่แม่น <laughs> เอาหัวละน้ำคือเก่าบ่ได้ร่างกายอะ บ่คือสมัยเฮาไปเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่กรุงเทพฯ เด้ โอ้ คิดพ้อไปลงท่อขุดอยู่พุ้นเนาะ สมัย
หม่องใดเฮาอยู่นอกเบิดให้ข่อย
เออ เออ
หม่องใดขุดอัน
<laughs>
ขุดอัน เออ ตัวนอกบักดินพังดูๆ
เออ
ปานเปียกไปสาปานนะ
โอ้ย จะเป็นภาพไปทุกข์ยากลำบากพี่น้องเอ้ย หัวหน้าใหญ่เพิ่นนี่ พาลุงอ้วนไปเฮ็ดงานก่อสร้าง ไปลงท่อน้ำเสีย <laughs> น้ำดีน้ำเสีย <laughs> โอ้ย พ่อหัวหน้าเก่าพี่น้อง คนเคยทุกข์เคยยากเคยลำบากนำกัน เฮ็ดงาน <laughs> ก่อสร้าง <laughs> ว่ามันไทบ้านได้ว่าซั่น พ่อใหญ่สาย คนขยัน ขยันเมาตะกี้ ซุมื้อนี่ก็ขยันเก่า แต่ว่าลดละจักหน่อย อายุเติบหนึ่งแล้ว เป็นหนุ่มเหลือหน่อยแล้ว บ่คือเก่าดิ <laughs> เซาบ่ได้ว่าหั่น เซาก็เซาขาดทุนแล้ว ลงทุนมาหลายแล้ว <laughs> โอ้ ถือว่าเป็นหัวดีเติบอยู่ มันเขาเจ้าก็ได้เนาะ
ใช่
ผิดแต่ว่ามันอยากเน่า เน่า เหลืออยู่ดอก 20-30 เปอร์เซ็นต์อยู่ดิ
ดินแปลงนี่เป็นหัวดีอยู่ คิดว่าฝนมันบ่ขาด
แวะเข้ามาเบิ่งวิธีเพิ่นเอารถขุดรถไง โอ้ รถเขาเจ้าก็ไคติสิเบิดงวดแล้วเนาะ
ยังก็บ่หลายดอก
ยังบ่หลายบ่
บ่มีสิทธิ์ถืกยึดดอก
เออ
มีสิทธิ์ถืกได้กลับไปจน
บ่มีหยังดอก เขาเจ้าขยัน ขยันเฮ็ด ขยันปลูก
เพราะว่าอ้อย
เพราะว่าสิปลูกอ้อยปลูกมัน เขาเจ้าหาได้หาทัน แต่ธรรมดาละ คันอยู่ดีมีแฮงมันก็เฮ็ดได้อยู่ละคนน่ะ
นาปังก็มีรถเจ้าของ
เออ นาปังก็เฮ็ด แล้วนาปีก็ลงนาปัง ทั้งนาปังนาแซง ทั้งอ้อยทั้งมัน นี่แหละพี่น้อง อยู่นำบ้านเฮาก็ขยันเฮ็ดขยันสร้างก็พอได้เก็บได้บาย ได้เก็บได้จ่ายอยู่ดอก แต่ว่าก็สิบ่ทันพี่น้องผู้เพิ่นไปเฮ็ดเมืองนอกเมืองนาหวา ต่างดินต่างแดน กับผู้ก็สิพอได้เก็บได้กำหลายกว่าผู้อยู่บ้านอยู่ดอกติ เอา จั่งใดก็ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ไปหาทางไกลก็ได้ ว่าสิหาทางไกลในประเทศ หาทางไกลทางต่างประเทศนะครับ พี่น้องผู้ใช้แรงงาน ให้อยู่ดีมีแฮง อันนี้ก็ให้ร่างกายแข็งแรงไว้ก่อนละ เดี๋ยวสิมีแฮงต่อสู้ ดีอยู่นั่นก็ได้ เอา คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ลุงอ้วนก็สิขอจบคลิปการเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องเกษตรกรคนบ้านเดียวกัน ผู้เพิ่นมาเฮ็ดไร่มัน ปลูกมัน ทางบ้านลุงอ้วนปีนี้ ช่วงนี้เวลานี้เดือนนี้ก็สิประมาณ 2 บาทเนาะลุงใหญ่เนาะ
เออ
2 บาทได้อยู่ดอก
อันนั้น
เออ แต่ช่วงหว่างก่อนปีใหม่ส่งสิลงไว้บาท 80 บาท 90
2 บาทซื่อๆ
เออ เดี๋ยวนี้ 2 บาท 2 บาทซื่อๆ 2 บาทถ้วน
เฮ็ดแล้วก็ขายคือเก่า
เออ เอา ว่าเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องคนทำงาน คนสู้งาน ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศ ให้อยู่ดีมีแฮงร่ำๆรวยๆเด้อพี่น้องเอ้ย อันดับแรกก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนี่แหละ ลุงอ้วนก็เป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจ ให้พี่น้องประสบความสำเร็จในการงานหน้าที่ ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ลุงใหญ่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เพื่อนพ่อใหญ่สาย คนขยัน